ของที่ตลาดก็เพราะรู้สึกเบื่อ ถ้าอยู่แต่บ้านก็ไม่มีใครคุยด้วยเลย ยายรู้สึกเอ็นดูพา พาจ้าอยู่กับยายที่นี่แหละนะ เดี๋ยวยายให้ที่ทางไว้ทำกิน อยู่ดูแลกันไปนี่แหละ จากนั้นพาก็ได้ปลูกกระต๊อบเล็กๆ และทำแปลงผัก เอาไก่เอาปลามาเลี้ยง ชีวิตใหม่ที่มีความสุขอย่างแท้จริง ตัดภาพมาที่หลานตัวดี บีถูกเสี่ยไล่ออกจากบ้านเพราะว่าเสี่ยมีเด็กคนใหม่
ถ้าไล่หนูไปแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหน อย่าไล่หนูไปเลย
จากนั้นโทรหาแม่บังเกิดเกล้าแม่ตัดสายทิ้งเลยหอบเงินก้อนสุดท้ายไปเช่าห้องอยู่ บีไม่เคยทำงานอย่างอื่นเลย จึงตัดสินใจไปทำงานอย่างว่า ยืนขายของใต้ต้นมะพร้าว วันหนึ่งต้องรับแขกสองสามคนประทังชีวิต ลูกค้าต่อนิดต่อหน่อยก็ต้องยอม เพราะทางเลือกไม่ได้เยอะ วันหนึ่งมีลูกค้า บอกว่าจะให้บีหมื่นหนึ่งบีดีใจมากรีบขึ้นรถ สุดท้ายโดนวางยาสลบ ตื่นขึ้นมาอีกทีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ บีโดนจับไปขายในซ่องที่ต่างประเทศ คืนหนึ่งต้องรับงานเป็นสิบคน อย่าคิดว่าเพราะวันนี้เธอมีมากกว่า แล้วเธอจะมีสิทธิ์เหยียบย่ำคนที่เคยปั้นเธอขึ้นมา ความกตัญญูไม่ใช่ภาระ ต่อให้สวยรวยหรือสูงแค่ไหน สุดท้ายก็หนีเวรกรรมไม่พ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนคนอื่นรู้ด้วยนะครับ